สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหญิงโพสต์จากใจอำลาซิทคอมดังเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสุดแซ่บที่มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับ Ying Rhatha ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็จะรู้ดีว่าหญิงนั้นเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆทำงานอย่างหนักเพื่อใช้หนี้ให้แม่จนตอนนี้ปลดหนี้ได้แล้วแถมยังมีชีวิตครอบครัวที่น่ารักมากๆและถ้าใครที่ติดตามก็คงจะรู้ดีว่าหญิงนั้นเล่นละครซิทคอมเรื่องเสือชะนีเก้งซึ่งซิทคอมเรื่องนี้ถ่ายทำกันมาอย่างยาวนานมีแฟนละครติดตามตลอดโดยหญิงนั้นรับบทเป็นเจ๊ออยสาวสวยสุดแซ่บที่พ่อแม่นั้นทิ้งมรดกไว้มากมายก็อย่างที่หลายคนรู้กันละครับว่างานเลี้ยงนั้นย่อมมีวันเลิกราแล้วซิทคอมเรื่องนี้ก็เช่นกันครับเพราะว่าเตรียมที่จะอำลาหน้าจอแล้วโดยหญิงได้โพสต์ภาพฉากที่ใช้ในการแสดงพร้อมกับไมโครโฟนไร้สายของตัวเองพร้อมระบุแคปชั่นว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราเมื่อเดินออกจากบ้านที่ครอบครัวที่มีแต่รอยยิ้มและความอบอุ่นอีกครั้งห้าปีกับการตื่นมาเจอพี่น้องทีมงานนักแสดงทุกวันจันทร์อังคารคงเหงาและคิดถึงทุกคนมากๆหลังจากวันนี้ไปเก็บมันเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขหัวเราะร้องไห้อยู่ภายในสตูนี้กัน แฮชแท็กเสือชะนีเก้งทำเอาหลายคนใจหายไม่น้อยเลยทีเดียวครับเพราะว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งซิทคอมที่อยู่มานานมากๆสร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้กับใครหลายๆคนจนนักแสดงนั้นทุกวันนี้กลายเป็นเพื่อนพี่น้องที่สนิทกันไปแล้วนอกจากนี้ทางด้านของณัฐชัยพุ่มฉัตรผู้เขียนบทซิทคอมเรื่องนี้ก็ได้มีการโพสต์ภาพบรรยากาศการทำงานวันสุดท้ายที่ทุกคนนั้นมีความตั้งใจกันมากๆทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงโดยได้โพสต์ระบุว่าบรรยากาศการถ่ายทำตอนสุดท้ายของ แฮชแท็ก เสือชะนีเก้งทีมงานและนักแสดงตั้งใจกันมากเพื่อคุณผู้ชมทุกคนฝากติดตามกันต่อไปจนกว่าจะออนแอร์ตอนสุดท้ายเลยนะที่รักทั้งหลายบอกเลยว่าทั้งฮาทั้งน้ำตาแตกแน่นอนจ้าจุ๊บโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยล่ะครับเรียกว่าใจหายจริงๆในที่สุดก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ